สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอต้อนรับสู่เกม Train Simulator 2022 นะครับผมวันนี้ก็จะมาขับรถไฟนะครับผมวันนี้เป็นรถจักรไอน้ำนะผมใน map Formant Branch นะครับผมเป็นรถไฟเป็นรถจักรไอน้ำGreat Western นะครับผม โอเคต้นทางที่สถานี Truro Up Branch นะครับผม เพื่อไปยังสถานี Formant นะผม เอาไม่ใช่สิ ก็คือต้นทางที่สถานี Truro นะผมปลายทางที่ Formas นะครับผมโดยไม่หยุดจอดระหว่างทางนะครับผม นี่ถือได้ว่าเป็นรถไฟเป็นแบบ ไอ express นะผมในยุค ก่อนๆได้นะครับผม ถ้าผู้ชมคนไหนสนใจ ที่จะเล่น map นี้ก็ไปซื้อได้ใน Steam นะครับผมแต่มันเป็น map DLC นะครับผม ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการขับรถจักรไอน้ำนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม ถ้าคนที่มีชำนาญก็อาจจะมันจะง่ายนะครับผม แต่สำหรับผมแล้วก็อาจจะปานกลางหน่อยนะผม นะครับ ผมมันจะมีเติมถ่านให้โดยอัตโนมัตินะผมคุณผู้ชมสามารถ ทำเป็นแบบ manual ได้ก็ manual ได้ก็ไปตั้งค่าในหน้า map ไม่ใช่ ในหน้าไอตัวเมนูในเมนูนะครับผม แต่ที่สำคัญก็คือห้ามเปิด เตาไฟต้มที่เอาไว้ต้มน้ำนะครับผมในขณะที่รถไฟกำลังจะเข้าอุโมงค์นะครับผม ถ้าทำแบบนี้ก็ถือว่าภารกิจ นี้ล้มเหลวนะครับผมก็คือ จะต้องเริ่มภารกิจจะต้องเริ่มเล่นแมปนี้ใหม่นะครับผม เมื่อถึงอุโมงค์ปุ๊บก็มันจะปิด ก็เมื่อถึงอุโมงค์ปุ๊บก็จะต้องปิด น่าจะเรียกว่าฝาเตานะผม ก็จะต้องปิดนะครับผม โอเคมีเวลากำหนดนะครับผมเวลา 11:59 นะครับผม โอเคเติมทรายหน่อยครับนะครับผม นะครับแต่ที่มันยากสุดก็คือไอเนี่ยครับ ตรงบริเวณเนินไอช่วงเนินเนี่ยนะครับผม ไอนะครับผมเพราะว่าการขับรถจักรเพราะว่าในการขึ้นเนินของรถจักรไอน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม นะครับผมความเร็วก็มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับผม นะถ้ายิ่งชันความเร็วก็มันจะยิ่งลด ลงเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่ความเร็วก็จะลดลง ลงมากขึ้นนะไม่ใช่สิความเร็วก็จะลดลง จะลดน้อยลงนะครับผม นะครับแล้วก็ต้องรักษาความเร็วไว้ให้มันคงที่นะครับผม เวลาจะขึ้นเนินนะครับผม จะต้องรักษาความเร็วไว้ให้คงที่นะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมในการขับรถจักรไอน้ำนะครับผม โอเค ถ้าทำแบบนี้ก็ความเร็วก็จะค่อยๆลดลงนะครับผม ถ้าหากฝืน เพิ่มความเร็วไปอีกก็ความเร็วก็มันจะฝืนเร่งคันเร่งไปจนสุดเนี่ยก็ความเร็วก็มันจะลดลงไปนะครับผม เนี่ยที่สำคัญนะครับผมต้องรักษา ความเร็วไว้นะครับผมอย่าให้มันลดลงนะครับผม โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดในการไอเนินสูงชันนะครับผมแล้วก็จะลงเนินนะครับผม แล้วก็จะผ่านสถานีอะไรเนี่ย เพรันเวลนะครับผม แล้วก็ผ่านสถานี อะไร เพนอะไรเนี่ย เพนอะไรเนี่ย ตัวอักษรเล็กมากนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับผม แล้วก็สถานีเพนเมียนะครับผม ไม่ใช่สถานีเป็นเมียนะครับผมมันไม่ใช่นะผม โอเคความเร็วเพิ่มนะครับผม โอเคจำเป็นต้อง เอาไอ้คันเร่งรถ เอาไว้ที่ต่ำสุดนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเบรกนะครับผม โอเค อันนี้ระดับความชันอยู่ที่ประมาณสักประมาณ 5 องศานะครับผม ครับ โอเคนะผม จะผ่านอันนี้จะผ่านสถานี พแรนเวลนะครับผมซึ่งจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับผม อันนี้ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณสัก ไม่จำไม่ได้น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ20อะไรนะ น่าจะ20 นาทีนะครับผม โอเคค่อยๆชะลอนะครับผม แล้วก็ต้องดูระดับ เมื่อคุณเบรกก็จะต้องดู นี่ด้วยนะครับผมอะไรเนี่ย inches HG นะครับผม นะครับผมถ้าเลื่อนเบรก ถ้าขึ้นเลื่อนเบรกเนี่ยก็ ไอระดับนี้ไอระดับที่ขึ้นต้นที่21ก็จะลดลงนะครับก็จะลดลงไปที่0นะครับผม ส่วนชานชาลานี้น่าจะไว้ใช้กับขนส่งสินค้านะครับผม โอ้ยเกิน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  โอเคนะผมตู้โดยสารมีประมาณมีแค่6ตู้นะครับผม6ตู้นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นชั้น2นะครับผมแต่ชั้น1ไม่มีเลยนะครับเนี่ย โอเคไปต่อนะครับผม โอเคไปที่40ไมล์นะครับผมเกิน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  โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ว่าเสียงเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยเสียงเป็นอะไร โอ้ย โอ้ยเสียงเป็นอะไรวะเนี่ย เหมือนน่าจะฝนตกนะครับผม เหมือนสภาพเหมือนดูเหมือนเมฆจะมืดครึ้มนะครับผม รู้สึกว่ามันจะฝนจะตกนะครับผม โอ้ย มันเป็นแบบนี้ตลอดนะเนี่ยตอนเวลาขึ้นเนินมันเสียงเป็นแบบนี้ตลอดเลย โอ้ย มาปั๊บเจอเสียงแบบนี้เลย โอ้ย โอ้ย ไม่รู้เสียงเป็นอะไรเนี่ยมันเสียงบั๊กเหรอ เนี่ยเสียงมันบั๊กอ่ะ เปิดวีก็ไม่หาย เปิดสุดดู ต้องใช้ทรายนะครับผม ความเร็วเหมือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค โอเคจะลดไป30ไมล์นะครับผม ลดไปที่30ไมล์นะครับ โอเค ครับ โอเคตู้โดยสารจะมี2สีนะครับผมก็คือน่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มออกแดงๆหน่อยนึงแล้วก็ไอ้สีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลนะผม ไอ้ส่วนข้างบนจะเป็นสีครีมนะผมเป็นครีม ไอ้เฉพาะไอ้นี่จะทาเฉพาะส่วนของส่วนหน้าต่างของหน้าต่างรถนะครับผม ส่วนด้านล่างก็ด้านล่างส่วนล่างของหน้าต่างก็จะทำทาสีเป็นสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลมั่งสีน้ำตาลออกแดงๆมั่งอย่างเงี้ย โอเค เร่งความเร็วต่อไปนะครับผม ทางชันเนี่ยเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ความเร็วเพิ่มเยอะ โอเคนะครับผม โอเคก็ใกล้จะถึงสถานีปลายทางนะครับผมก็คือสถานี Falmouth นะครับผม แล้วก็ สถานี Falmouth นั่นจะเป็นท่าเรือที่สำคัญนะครับผมผมสังเกตไอ้รางรถไฟนะครับผมไอ้เส้นสีเทาๆเนี่ยนะ มีทางรถไฟเยอะเลยนะ เพราะว่าจะมีการสับเปลี่ยนเพราะว่า จะนำสินค้านะไปส่งที่ท่าเรือโดยตรงนะครับผม ขบวนรถก็ไม่ล่าช้านะผมเร็วก่อนเวลานะครับผมเร็วก่อนเวลาประมาณสัก7 นาทีนะครับผม แล้วที่ผมดูนาฬิกาของเกมแล้วก็ไอ้ชื่อสถานีปลายทางแล้วก็เวลากำหนด แล้วก็เวลาถึงจริงนะครับผมแล้วก็ระยะทาง ที่เหลือเนี่ยนะครับผม โอเคชะลอไปอีก นะครับผมชะลอไปที่30 ไมล์นะครับผม โอ้ยเจาะโอ้โหเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะชะลอไปที่15 ไมล์นะครับผม โอเคมาถึงสถานีฟอร์มัสนะครับผมเป็นสถานีปลายทางนะครับผม อันนี้คือท่าเรือฟอร์มัสนะครับผม โอเค เบรกครับเบรก โอเคนะผม นะครับผมสิ้นสุด การเดินทางนะครับผมกับขบวนรถด่วน Great Western นะครับผมในGreat Western ในยุคโบราณนะครับผมโอเคสำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับผมเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีคลิปใหม่มาทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ